แดนแพทตี้ประกาศข่าวดี เรียกได้ว่าเป็นข่าวกระแสที่กำลังมาแรงในตอนนี้ มีชาวเน็ตได้ให้ความสนใจและแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เป็นเรื่องราวของดารานักร้องหนุ่มแดนและภรรยาสาวแพตตี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ เรียกได้ว่าหลังจากแต่งงานกันไปแล้วนั้นแฟนๆก็อดที่จะมีคำถามว่าเมื่อไหร่จะมีเบบีสำหรับคู่ของแดนวรเวทและแพตตี้อังสุมาริน ล่าสุดทั้งคู่ออกมาตอบเรื่องลูกแล้วผ่านทางช่อง YouTube ตอนแดนแพตตี้เพราะมีเบบีกันแล้วเหรอเนี่ย โดยสาวแพตตี้บอกว่าวันนี้จะไปหาคุณหมอตรวจว่าพร้อมที่จะมีเบบีแล้วหรือยัง เดี๋ยวรอดูกันเลยค่ะ ก็หันไปแซวทางด้านหนุ่มแดนอีกว่าเริ่มอายุเยอะขึ้นแล้ว หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ทำการตรวจและถึงเวลาที่ต้องฟังผลคุณหมอบอกว่า ผลอัลตราซาวด์ของทั้งคู่ปกติกันหมด เป็น C shape ที่สวยงาม ส่วนจุดสีดำที่เห็นคือฟองไข่ด้านซ้ายกับขวาปกติทั้งคู่ของแพทย์ผ่าน ส่วนทางด้านของหนุ่มแดนโดยรวมถือว่าปกติผ่านเกณฑ์ เรียกได้ว่าทั้งคู่นั้นพร้อมเป็นคุณพ่อและคุณแม่แล้วล่ะค่ะ